สวัสดีค่ะอุ๋มอิ๋มนะคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มจะมาแชร์ ประสบการณ์การเรียนก.ศ.น.เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาจะรับอายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะ มีประถมค่ะ ประถม 1 แล้วก็ม.ต้น แล้วก็ม.ปลายนะคะ มี3ระดับชั้น ใครที่แบบไม่ได้เรียนต่อม.ต้นหรือม.ปลายก็ไปเรียนได้เลยนะคะ ตามนี้ หรือบางครั้งก็อาจจะเทียบโอนก็ได้นะ ในบางกรณี ใช่ค่ะ เพราะว่ารุ่นน้องของอิ๋มเองเนี่ยเขาก็เทียบโอนมานะ ก็เรียนแค่ ปีกว่าๆเองมั้งก็จบแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่ได้เทียบโอนเลยเนี่ยก็ต้องเรียน2 ปีนะคะ ถึงจะจบได้ม.ต้นม.ปลายอะไรประมาณนี้ค่ะ หมายถึงแบบม.ต้นก็2 ปีม.ปลายก็2 ปีนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้อิ่มเรียนอะไร อิ่มเรียนม.ต้นค่ะได้ก็จบแล้วนะคะ ซึ่ง ถ้าจบได้นี่ต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ อันดับแรกก็คือเขาจะเก็บเป็นหน่วยกิตนะคะ ว่าแบบเราเรียนตัวนี้ครบหรือยัง เราต้องเรียนตัวนี้กี่ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นการเก็บหน่วยกิตนะ แล้วก็ระบบของคะแนนนะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบ คะแนนกพชนะคะ ทุกคน ซึ่งมันเป็นแบบกิจกรรม เราต้องไปทำกิจกรรมนะ เราถึงจะได้คะแนนมา คะแนนกพชนี้เขาก็แบบกำหนดไว้นะคะ ว่าเราต้องทำเท่าไหร่ เราถึงจะจบได้นะคะ ทุกคน แล้วก็มี2ระบบให้เลือกเรียนก็คือเรียนแบบพบกลุ่มกับเรียนแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งสำหรับคนที่แบบ ทำงานแล้วอะไรแบบนี้แต่ไม่มีเวลาแต่ว่าอยากเรียนต่อนะคะ ก็เรียนแบบออนไลน์ได้นะ ก็จะมาแค่มาสอบนะคะ แค่มาสอบแล้วก็ มาทำกิจกรรมนะคะ เพื่อเก็บกพชนะคะ แค่นี้เอง การเรียนแบบพบกลุ่มมันดียังไงนะคะ มันดีตรงที่เราจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ เราจะได้ทำความรู้จักกับทุกคนนะ ก็เป็นเหมือนแบบสังคมเล็กๆนะคะ ทุกคน ทำความรู้จักคุ้นเคยอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ เวลาเราไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดแบบเราแบบพบกลุ่มอย่างเงี้ย เราก็จะมีเพื่อนไปทำกิจกรรมด้วย เราจะได้รู้จักทุกคนนะคะ จะได้แบบไม่โดดเดี่ยวเวลาทำกิจกรรม ซึ่งการทำกิจกรรมเนี่ยก็จะเหมือนแบบว่า เอากศน.หลายๆกศน.เนี่ยค่ะ ทั้งตำบลเนี้ย เอามารวมกันกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย สำหรับมีแบบงานทอดกฐินใช่ไหมคะ เขาก็จะจัดที่วัดนี้ทุกกศน.หลายๆกศน.ก็จะมารวมกันที่วัดนี้ หรือแบบบางครั้งกันก็มีแบบนิเทศใช่ไหม ก็จะมีแบบ หลายๆกศน.อำเภอนะคะ ทุกคนมารวมกันนะคะ อย่างอำเภอเมืองแต่ว่ามีหลายตำบลใช่ไหม เขาก็จะแบบหลายๆตำบลพวกนั้นน่ะก็จะมารวมกันที่เดียวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดเราเรียนแบบออนไลน์มันก็จะแบบเคว้งๆหน่อยนะ มันก็จะเหงาๆหน่อยว่าแบบเฮ้ยฉันต้องทำอะไร ฉันต้องไปที่ไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดแบบเราเรียนแบบกลุ่มใช่ไหม ก็จะแบบเฮ้ยแกนั่งไหนวะ แบบแชทไลน์หากันได้อะไรประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่เหงานะ ซึ่งสำหรับคนที่แบบ ไม่ซีก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ ของอิ๋มเนี่ยเทอมแรกอะอิ๋มเรียนกศนแบบ พบปะกับกลุ่มนะคะ ไปทำความรู้จักกับทุกคนก่อนนะ ส่วนเทอม2ใช่ไหมเทอม2ก็จะมีพวกแบบ ติดโควิดค่ะทุกคนโควิดก็จะแบบ เปลี่ยนดีกว่าเรามาเรียนแบบออนไลน์ดีกว่านะอย่างนี้การเรียนออนไลน์ยากไหมไม่ยากนะคะ เรียนออนไลน์ก็แค่แบบ เขาจะมี เป็นช่อง YouTube นะคะ เป็น channel ที่แบบ เป็นไลฟ์สดค่ะทุกคนไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์สด <laughs> ใช่ไลฟ์ เอาใหม่ไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์สดไลฟ์ได้ไหมไลฟ์ไลฟ์สดนะคะทุกคน เรียนอาทิตย์ละวันนะคะทุกคนแล้วก็ของอิ่มใช่ไหมม.ต้นก็จะเรียนบ่ายโมงถึง4โมงหรือบางครั้งก็เรียนถึง3โมงเองนะคะ ไม่นานนะ แค่3-4ชั่วโมงเอง แล้วก็ถ้าเรียนแบบออนไลน์ใช่ไหมก็จะแบบเราก็ไม่ต้องไปเรียนค่ะ แล้วก็ทำงานส่งได้เลยทำงานแบบ จะมีเป็นแบบใบงานอ๋อจริงๆเขามีแอปพลิเคชันด้วยนะ ให้ทำแบบใบงานอะไรแบบเนี้ย แต่บางครั้งมันก็มีปัญหานะคะ ส่วนม.ปลายนะคะม.ปลายก็จะเรียนเป็น ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านี่ที่ว่าก็คือประมาณ8โมงมั้ง8โมงถึงเที่ยงหรือ11โมงเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจ ไว้ขึ้นม.ปลายแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะ แล้วก็ หลักๆแล้วมันก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับใครมีปัญหาอะไรหรืออยากจะปรึกษาสอบถามอะไรก็สามารถ พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวอิมจะไปไล่ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ